นี่ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องกระท่อมใบไม้เมาทุกคนนะครับ นี่นะครับวันนี้ผมก็ได้มาทำการเคลียร์กิ่งนะครับ กิ่งกระท่อมที่มันแก่จัดนะครับเพื่อนๆนี่มันจะเป็นลูกแบบนี้เลยนะครับ เราจำเป็นต้องเอาออกนะครับเพราะว่ามันใกล้จะทิ้งกิ่งตายแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะมันจะส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงลูกของมันหมดนะครับทุกคน กิ่งแบบนี้นะครับถ้าของใครมีนะครับ สำหรับกระท่อมที่ต้นใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆ เอาออกเลยนะครับใบก็แก่ดีมากนะครับเพื่อนๆแบบนี้เคี้ยวแบบโอ้โหเมาดีมากเลยนะครับทุกคน นี่ <laughs> วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับนี่ดูนะครับ ใบมันๆแววๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนสวยมากนะครับใบแก่จัดเลยนะครับ นี่ก็ได้เอาลงมาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ เป็นต้นของผมเองนะครับเพื่อนๆ มันก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องทำเสา กิ่งใหม่แล้วนะครับทุกคน นี่ ทำเสากิ่งใหม่นะครับเพื่อกระชับพุ่มนะครับนี่ให้มันได้แตกใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อต้นมันได้อายุนะครับเพื่อนๆมันก็จะต้องเป็นลูกทุกต้นนะครับ ต้นกระท่อมนะครับทุกคน นี่มันจะเป็นลูกทุกต้นนะครับ เราก็ต้องทำการตัดแต่งนะครับกิ่งแบบนี้ออกนะครับ เพื่อให้ต้นของเขาได้ไป ส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงยอดใหม่นะครับ ส่วนกิ่งไหนที่มันสุดเราก็ ต้องเลื่อยนะครับ สุดก็คือยอดกระโดงของมันได้แตก เป็นเมล็ดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีขนาดใบที่ ย่อลงมาอีกนะครับ ใบมันก็จะย่อลงมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นกิ่งแขนงนะครับเป็นกิ่งแขนงที่แตกออกมาจากกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งแขนงชั้นล่างสุดนะครับเพื่อนๆ กิ่งแขนงแรกนะครับ นี่แบบนี้นะครับมันจะเป็นลูกก่อนเพื่อนนะครับทุกคน กิ่งแขนงแรกนะครับ แต่ ใบนี้โคตรแก่นะครับ ใบที่เป็นลูกแบบนี้นะครับกิ่งที่เป็นลูกแบบนี้ใบจะ กินดีนะครับเพื่อนๆ ใบกรอบเลยนะครับใบกรอบมากนะครับทุกคน ใบกรอบมากเลยนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่ดอก ตุ่มๆแบบนี้ก็มีนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับดอกกระท่อมนะครับ ที่ผมได้ทำการเคลียร์ออกนะครับ เยอะเลยนะครับเป็นกิโลนะครับ นี่อยู่ในถุงด้วยแล้วนะครับเก็บไว้นะครับนี่ เป็นกิโลได้นะครับขนาดเป็น กิ่งที่ติดดอกแบบนี้นะครับ เราก็จำเป็นต้องเคลียร์ออกนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับการกระชับพุ่มนะครับนี่เราก็จะได้ทรงต้นที่แบบนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ย้อนแสงนะครับทุกคน ย้อนแสงมากนะครับ มันเป็นช่วงมืดแล้วนะครับ ใกล้จะมืดแล้วนะครับผมก็ได้มาทำการเคลียร์กิ่งเคลียร์อะไรนะครับ ที่เป็นดอกนะครับก็ยังมีบ้างนะครับ ดูนะครับโล่งเลยนะครับ <laughs> โล่งเลยนะครับ ได้ทำการเคลียร์กิ่งเคลียร์อะไรไปนะครับ นี่ ดูต้นหนุ่มของผมนะครับ งู ไหนๆก็มาถ่ายชมเลยนะครับ นี่เป็นต้นหนุ่มนะครับ โอ้ย้อนแสงมากนะครับ ท้องฟ้าไม่ค่อยเป็นใจนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่มันก็จะเริ่มเป็นลูกนะครับเพื่อนๆนี่แขนงเล็กๆยังเป็นลูกเลยนะครับเอาออกนะครับ เอาออกเลยนะครับแบบนี้ มันจะไม่โตไปอีกนะครับเพื่อนๆกิ่งไหนที่เป็นลูกเอาออกได้เลยนะครับไม่ต้องไว้นะครับ ช่วงนี้ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับเพื่อนๆ ต่อกระท่อมบ้านนะครับ ปลูกต้นกระท่อมบ้านก่อนนะครับแล้วก็มาบั่นนะครับบั่นแล้วก็เสียบยอดนะครับเพื่อนๆ ประมาณเอวนะครับ นี่ ขนาดก็ใหญ่มากแล้วนะครับ ดูพุ่มบนโอ้ ย้อนแสงมากนะครับคุณ ดูโล่งไปเลยนะครับ เก็บลูกเก็บอะไรออกแล้วผมก็จะต้องทำสาวกิ่งใหม่นะครับ เมื่อกิ่งเขาแก่นะครับการทำสาวกิ่งใหม่ก็คือเราจะต้องมาเลื่อยนะครับเลื่อยแบบใกล้ๆลำต้นแบบนี้เลยนะครับ กระท่อมต้นใหญ่ต้นเล็กก็จะต้องเลื่อยนะครับเพื่อนๆนี่พามาชมนะครับ ต้นอายุ 20-30 ปีนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ย้อนแสงนะครับนี่ดูนะครับ นี่ข้างบนนะครับเพื่อนๆต้นใหญ่เลยนะครับโอ้มืดมากนะครับ ตรงนี้ของผมก็ยังมีอีกต้นนะครับ แต่ต้นนี้ก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายนะครับ เกือบลืมไปแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ใหญ่คันใหญ่ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ได้มาดูเลยนะครับ ลืมไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ โตใหญ่ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องกระท่อมใบไม้เมาไปด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บายบาย